นี่เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ผมใช้คำว่าเป็นโศกนาฏกรรมเลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งนะฮะหึงโหดครับจนภรรยาเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยบอกเลิกพอบอกบอกเลิกปุ๊บเจ้าตัวคลั่งเลยครับเอาปืนเนี่ยไปไล่ยิงทั้งภรรยาญาติภรรยาเสียชีวิตไปสี่คนบาดเจ็บสาหัสไปอีกสองคนนะครับนี่ฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยพูดไว้ไงถ้าวันไหนเมียมาบอกเลิกผม ผมจะฆ่าล้างโคตร
โอ้โฮ
แล้วนี่ฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ทำจริงๆ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านคำไผ่หมู่สามตำบลศรีชมพูที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยศพแรกคือนางสาวธัญพัฒน์หรือว่าติ๋มอายุสามสิบเก้าปีถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่พื้นหน้าบ้านบริเวณโรงจอดรถนี่นะฮะติ๋มเมื่อสักครู่นี้ขณะที่ภายในบ้านพบผู้เสียชีวิตอีกศพคือนายกุดเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีคนเจ็บสาหัสอีกสองรายชื่อว่านายอภัยและนายสุรพลซึ่งสุรพลก็คือพ่อของติ๋มถูกยิงเข้าที่หัวเลยนะครับคุณผู้ชมคนก่อเหตุคือนายเอหรือนายประทวนอายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาเรียกกันว่าผู้ใหญ่เอและเป็นผัวของติ๋มซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยผู้ใหญ่เอก็หลบหนีไปปรากฏคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกคุณอ๊อฟไหนบอกว่าเสียชีวิตสี่ไงเมื่อกี้ยังไม่ถึงเลยก็เพราะว่าระหว่างที่ผู้ใหญ่เอหลบหนีเนี่ยเขาไปก่อเหตุยิงญาติของติ๋มตายไปอีกสองคุณผู้ชมระหว่างหนีก็ไปยิงตายอีกสองคือนายสมชายซึ่งเป็นรองนายกอบตศรีชมพูและนายเฉลียวรวมแล้วครับตอนแรกนะฮะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพบาดเจ็บสาหัสอีกสองรายแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็พยายามโทรเกลี้ยกล่อมผู้ใหญ่เอให้มามอบตัวใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงในการเกลี้ยกล่อมนี่นะฮะ
ปลัดมาผมตายก่อนก็แล้ว
สุดท้าย ผู้ใหญ่เอยอมมอบตัวแล้วก็พรั่งพรูความในใจกับเจ้าหน้าที่
ผมตายเป็นลูกเขยยังไงบ้า
บอกว่า เอรักติ๋มมาก
กูเว้นมาเลยโอน
ส่งเสียเลี้ยงดูให้ไปเยอะ
ผมบ่แม่น
หมดไปเยอะ
ลูกเขย
ให้เงินติ๋มทีนึงนะหมื่นสองหมื่น
ผมมีน้ำเสียแล้วลูกพี่ผมก็เลยบัดนี้
ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแค่กินอยู่ด้วยกัน
ผมยิงตัวตายได้ว่า
โอ้ย บ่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 
แต่พ่อของติ๋มกีดกันอ่ามันมีประเด็นนี้นะฮะพ่อของติ๋มกีดกันไม่ยอมรับผู้ใหญ่เอเป็นลูกเขยครับ
ผมเบิดหลายแล้วเป็นลูกเขยยังไงบ้าผมเบิดหลายแล้วผมกูเว้นมาเลยก็โอนให้แต่ละหมื่นสองหมื่นว่าผมบ่แม่นลูกเขยจังซี่ผมมีน้ำเสียแล้วลูกพี่ผมก็เลยบัดนี้อันผมติดติดคุกตลอดชีวิตผมยิงตัวตายได้ว่าซั่น
โอ้ย บ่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 
อ่าซึ่งหลังจากการพูดคุยเจรจานะคะ ผู้ใหญ่เอ๋ก็ไปมอบตัวที่ป้อมตำรวจ ซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปประมาณ สิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนและดำเนินคดีแล้วที่สภ.โซ่พิสัย ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้คุยกับพี่สาวของนางสาวติ๋มให้ข้อมูลว่านางสาวติ๋มคบหากับผู้ใหญ่เอ๋มาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้แต่งงานกันและผู้ใหญ่เอ๋เนี่ยเป็นคนขี้หึงมากญาติญาติเนี่ยยังบอกอีกว่าผู้ใหญ่เอ๋เป็นคนอารมณ์ร้อนนิสัยโหดคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านใครพูดใครเตือนไม่ได้เลยญาติยอมรับว่าผู้ใหญ่เอ๋รักนางสาวติ๋มมากจริงๆอยู่กินสร้างตัวด้วยกันจนมีบ้านนะคะแต่เวลาทะเลาะกันนะคะผู้ใหญ่เอ๋ก็จะชอบเอาปืนมาขู่เคยขู่ถึงขั้นที่ว่าจะฆ่าล้างโคตรถ้าหากนางสาวติ๋มขอเลิกจนสามถึงสี่
ครับ
วันก่อนนางสาวติ๋มตัดสินใจขอเลิกเพราะทนไม่ไหวแล้วนะคะก็ไม่คิดนะคะว่าผู้ใหญ่เอ๋จะทำอย่างที่เคยพูดไว้จริงๆค่ะ
เราเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วว่าเราเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เราต้องฟังเคารพเราบ่ว่าจะเฒ่าหัวงอกหัวแก่ต้องเคารพเราหมด
ครับ
คือเราสร้างผู้ใดเราสิยิ่งผู้ใดเฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดได้หมดอำนาจอยู่กับเราคือคือเราบ่ย่านไผคือเราบอกว่าถ้าอีนี่เลิกมื้อใดคือตายหมดโคตร
คุณผู้ชมฮะเช้านี้ครับตำรวจสอบปากคำผู้ใหญ่เอนะฮะปรากฏผู้ใหญ่เออ้างว่ามีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆกับติ๋มภรรยาที่เสียชีวิตเมื่อคืนเนี่ยมาเคลียร์ปัญหากันที่บ้านเมียนี่แหละ ผู้ใหญ่เออ้างว่าถูกพ่อตาก็คือพ่อของติ๋มเนี่ยพูดไม่ดีไล่นะอย่ามายุ่งกับลูกสาวเขาประกอบกับตอนนั้นญาติญาติของติ๋มเดินเข้ามาหาก็เลยป้องกันตัวด้วยการยิงปืนใส่ไปโอ้โหเดี๋ยวนะ ผู้ใหญ่อ้างว่าที่ยิงตายไปเนี่ยนี่คือป้องกันตัวเหรอฮะ ถามว่าแล้วไปยิงรองนายกอบตทำไมเกี่ยวอะไรกัน เพราะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องงานอีกอ้าวนี่ก็ไม่เกี่ยวอีกนะลามไปถึงเรื่องงานมักถูกรองนายกอบตคนนี้ข่มขู่ไม่ให้เกียรติในที่ประชุม ส่วนเฉลียวล่ะเฉลียวเกี่ยวอะไร
ค่ะ
คุณมายิงเขาตายทำไมอ๋อที่ยิงเพราะว่าเฉลียวเนี่ยชอบมาแทะโลม มาจีบติ๋ม ก็เลยยิงไปอีก
เอา
โอ้โหคุณผู้ชมฮะสุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาผู้ใหญ่เอ๋เพียบฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับกลายเป็นข่าวเศร้าตามที่เห็นที่หน้าจอตอนแรกเรารายงานว่าสี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ศพที่ห้าฮะก็คือพ่อของติ๋มที่ตอนแรกถูกยิงหัวบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
อืม ค่ะ
ล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะครับกลายเป็นศพที่ห้าจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้
ก็คือพ่อตาของผู้ใหญ่เสียชีวิตตามไปอีกนะคะเราย้ำทุกครั้งเลยค่ะเราไม่สนับสนุนความรุนแรงเลยแต่หลายครั้งที่หลายคนมีปืนง่ายๆแล้วเนี่ยจริงๆผู้ก่อเหตุเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
อืม อืม ครับ
กลายเป็นมาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ขึ้นแสดงความเสียใจกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ